เออสวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ผมมีชิ้นงานหนึ่งครับ อยากให้ทุกคนดูครับ ทุกคนน่าจะเห็นแล้วนะครับ เป็นหลวงพ่อวัดไร่ขิงนะครับ รุ่นแรกนะครับ อันนี้จะเป็นด้านหน้านะครับ ฝั่งด้านหน้านะครับ ดูเห็นไหมครับ อ่าหลวงพ่อไร่ขิงนะครับ ชิ้นงานนี้นะครับ จะเป็นเนื้อเงินโบราณนะครับ อยากให้ทุกคนดูครับ ดูเห็นเห็นความคมของบล็อกไหมครับ เห็นความคมไหมครับ อืม น่าสนใจมากเลยครับ เนี่ย ตอนที่ผมไปเจอนะครับ เจอชิ้นงานเนี้ย ผมเจอพร้อมกันสองชิ้นงานเลยครับ ที่เดียวกันเลย คนคนที่ถือครองไว้คนเก่านะครับ ดูแลอย่างดีมากเลยอ่ะ คุณเห็นไหมว่ามันคมมากเลยอะครับ ดูดิครับ ผมไม่อยากจะพูดเลยมากให้ทุกคนดู ความคมคมกริบเลยอะครับ โอ้โห ผม ผมตัดสินใจแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะแบ่งให้หนึ่ง เอ่อหนึ่งชิ้นงานนะครับ เป็นชิ้นงานนี้แหละครับ ที่ผมแบ่งให้นะครับ เอ่อถ้าเกิดว่าของไม่ดีผมไม่อยากให้นะครับ อีกชิ้นงานหนึ่งผมตั้งใจว่าถือครองไว้นะครับ เดี๋ยวชิ้นงานนี้ผมจะแบ่งขายให้นะครับเผื่อใครสนใจนะครับ เอ่อเข้ามาซื้อได้นะครับ เข้ามาซื้อหรือเช่าได้นะครับ เอ่อคุณจะเห็นชิ้นงานคุณเห็นไหมครับ ตัวขององค์พระประธานนะครับ หลวงพ่อวัดไร่ขิงนะครับ เนื้อจะเป็นเนื้อผุก่อนคุณเห็นไหมครับ เออดูง่ายครับ ดูง่าย ดูไม่ยากเลยครับ คุณดูครับ เอ่อบนพื้นผิวมีตะกันเงินครับ คุณดูครับ อันนี้ผมยังไม่ได้ทำความสะอาดนะครับ ตอนที่ผมได้มาเนี่ยครับ เอ่ออันนี้ได้มาใหม่นะครับ ผมได้มาทีละเอ่อครั้งครั้งละองค์นะครับ ผมนิมนต์ท่านมานะครับ อืมอยากให้เพื่อนๆได้เห็นจริงๆครับ สวยมากเลยอะครับ เออ เนี่ยงานเก่าเนี่ย ถามว่างานเก่าเก่ายังไงต้องเก่าแบบเนี้ยครับ เวลาเราเราส่องพระเนี่ยครับ เนี่ยเราจะส่องหากันแต่แบบเนี้ย คุณเห็นไหมครับ ความเก่า คุณเห็นโลหะไหมครับ มีการผุก่อนเนาะ เออ มันเป็นตามหลักฟิสิกส์เลย มันต้องผุก่อนครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูอีกหลายๆชิ้นงานเลย คุณไม่ต้องกลัวครับ ไม่ต้องกลัวนะครับ ค่อยๆนะครับ อันนี้เราต้องเก้านาที ไม่ต้องกลัวครับ อีกนานครับ เออ อยากให้ทุกคนเห็นจริงๆครับ ว่าชิ้นงานแบบ เออ เนี่ย ของเก่าต้องเป็นแบบนี้นะครับ อย่าไปเชื่อใครเขาหลอกเอานะครับ คุณมีตานะครับ คุณพิจารณาได้ด้วยตัวเองนะครับ เออ คุณเห็นการผุกร่อนของของพื้นผิว วัสดุไหมครับ หรือพื้นผิวเอ่อโลหะ คุณเห็นไหมครับ อ่าคุณดูครับ ต้องมีการผุกร่อนนะครับ ของเก่านะครับ ถ้าเกิดของใหม่ไม่มีครับ ของใหม่ไม่มีทำเลียนแบบไม่ได้ ตรงนี้แหละครับ ที่เขาที่เราต้องส่องหานะครับ ศิลปะ เอ่อการคัดแยกศิลปะวัตถุโบราณมันก็ยากนะครับ ยาก ไม่ใช่เป็นเรื่องง่ายนะครับ อ่าคุณเห็นไหมครับ ผมคิดว่าถ้าเกิดว่าใครเข้ามาดูคลิปเนี้ยน่าจะกระจ่างนะครับ อ่าดูการผุกร่อนดีครับ อ่าเห็นไหม เนาะการผุกร่อนมี ยังไงก็มีครับ การผุกร่อน เป็นตะกันเงินขึ้นเลย คุณเห็นไหมครับ อันนี้ขนาดว่าเจ้าของดูแลบำรุงรักษานะครับ เจ้าของดูแลบำรุงรักษา ผมยังไม่ได้ออกมาขัดเลยครับเนี่ย อ่า ว่าจะทำความสะอาดเนี่ย เดี๋ยวจะถ่ายคลิปอะไรด้วยนะครับ เดี๋ยวอาจจะมีอีกคลิปหนึ่งในการทำความสะอาด หรือว่าอาจจะไลฟ์สดไปแล้วก็ทำความสะอาดไปด้วยมั้ง เออ อย่างนี้ดีกว่านะครับ เออ เพราะว่ามีเพื่อนเพื่อนน่ะ หลายคนน่ะ เอ่อ ทักผมเข้ามา เออ หาว่าผมแบบ ไม่จริง ยางลบใช้ได้ไม่จริง ใช้ได้จริงครับ เดี๋ยวผมทำให้ดูนะครับ เออ ยางลบครับ ยางลบ ยางลบดีที่สุด เดี๋ยว เดี๋ยวเรามาไลฟ์สดดูกันนะครับ อืม คุณเห็นแล้วไหมครับ เออ ดูการผุกร่อนครับผม รอบรอบ รอบรอบๆเหรียญเนี่ยที่เราส่องอ่ะ เราส่องหาความเก่าแบบนี้แหละครับ คุณจะเห็นได้นะครับ ความเก่า ดูยังไงก็เก่าครับ แบบเนี้ยคุณดูยังไงใหม่ คุณช่วยบอกผมหน่อยนะครับ อืม ดูต้องดูเก่าแบบนี้ครับ เนี่ยความเก่า นะครับ วัตถุที่มีอายุหนึ่งร้อยปีนะครับ ปีนี้ก็หกเจ็ดใช่ไหมครับ อ่า สองสี่หกเจ็ด หนึ่งร้อยปีครบนะครับ ดูยังไงต้องดูเก่าครับ สำหรับคนที่อยากเอ่อเปรียบเทียบนะครับ คุณลองไปดูคลิปเก่าผมได้นะครับ ผมมีคลิปเก่านะครับ แล้วก็เนี่ย อันเนี้ยชิ้นงานเนี้ยผมถ่ายด้านหลังไว้ด้วยนะครับ จะเป็นทีเดียวเลยนะครับ ผมแนะนำว่าให้ดูให้จบนะครับ จะเห็น เอ่อ จะเห็นทั้งหมดนะครับ ของชิ้นงานนะครับ ว่าชิ้นงานทั้งหมดเป็นยังไงนะครับ เอ่อ ด้านหน้าและด้านหลังนะครับ ในคลิปนี้คลิปเดียวเลยนะครับ เดี๋ยวเราค่อยๆดูกันไป เออ ทุกคน ทุกคนเห็น เห็น เอ่อ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เขาเรียกว่ารอยต่อยัน เออ รอยต่อยัน เพื่อนมีเพื่อนๆทักเข้ามาถามด้วย เดี๋ยว เดี๋ยวตอนพลิกหน้าหลังนะครับ เดี๋ยว เดี๋ยวผมให้ดูนะครับ ว่ารอยต่อยันคืออะไรนะครับ อ่า เรามาค่อยๆดูนะครับ ค่อยๆดู คุณเห็นไหมครับ ความเก่าเนาะ เออ แบบเนี้ยเรียนแบบไม่ได้ครับ เรียนแบบไม่ได้ ความเก่านะครับ คุณเห็นรอยต่อยันไหมครับ ตัวหนังสือมันจะเป็นข้อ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  คุณเห็นไหมครับ เออ มันจะเป็นเหมือนรอยต่อ ลากกันไม่สนิทอะครับ เนี่ยครับ บล็อกแกะมือนะครับ เขาจะเป็นแบบเนี้ย เออ เขาเรียกว่ารอยต่อยันครับ ลักษณะรอยต่อยันนะครับ ลองดูครับ ลองดูไม่ยากครับ ไม่ยาก อืม คุณเห็นไหมครับ ความคม อ่า ถ้าเกิดว่าใครอยากดูอีกชิ้นงานหนึ่งนะครับ อันนี้ผมถ่ายชิ้นงาน อันนี้ชิ้นงานที่สองแล้วนะครับ ไม่ใช่ชิ้นงานตอนนู้นนะครับ อันนี้ชิ้นงานที่สองนะครับ อันนี้ผมได้มาใหม่นะครับ อืม แนะนำครับ แนะนำ อยากให้ไปดูชิ้นงานแรกเหมือนกันนะครับ เอ่อ จะได้เทียบครับ ว่ามีตรงไหนเหมือนไม่เหมือนยังไงนะครับ แต่เขาบอกครับว่ามาที่เดียวกันครับ มาที่เดียวกัน โอ้ดูคุณดูรอยต่อยันดิครับ เห็นไหมครับ โจ่งแจ้งมากเลยอะเนาะ คือรู้เลยอะว่าแท้อะ แท้ยันเงา เป็นไงครับ แท้ยันเงาไหม คุณเห็นไหม คุณเห็นไหม ดูดิครับ หลักฐานฟ้องไหม เออ แท้ไหม แท้ไหม ถ้าเกิดว่ามีใครบอกไม่แท้เนี่ย รบกวน รบกวนบอกหน่อยครับ เหตุผลเพราะอะไรนะครับ ถ้าเกิดว่ามีใครแย้งว่าไม่แท้นะครับ อ่า อันนี้ยังไม่ได้ถ่ายข้างๆให้ดูเลยโห เสียดายครับ เสียดาย ข้างๆก็ตอนมาซื้อขายแล้วกันนะครับ เผื่อคุณอยากมาส่องนะครับ แต่ของแท้ครับ ของแท้ ของแท้แน่นอน คุณเห็นแล้วนะครับ คุณเห็นแล้วความคมนะครับ ของเหรียญ ดูแล้วเห็นแล้วนะครับ ประจักษ์ด้วยสายตาของตัวเองนะครับ อืม เหรียญหลวงพ่อวัดไร่ขิงนะครับ ผมตั้งใจทำเลยนะ คลิปเนี้ยคุณรู้ปะ อืม อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ กดติดตามผมด้วยนะครับ เดี๋ยวผมถ้าไงผมติดตามกลับนะครับ ไม่ต้องห่วงนะครับ เพื่อนๆ แล้วเจอกันนะครับ